สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้สาวบุรีรัมย์ก็สิพาเก็บเห็ดอีกแล้วเด้อจ้า แถวเดินบ้านนี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า อ่าบ่ได้ไปไกลดอกจ้า พอดีเห็ดกะออกอยู่เดินบ้านนี่ค่ะหลังบ้านก็มีจ้ะแต่แต่ก็อ่าค่อยๆไปจ้ะพี่น้องตอนนี้ก็นี่ค่ะ เห็ดที่เฮาบ่ทันได้เก็บเนาะเพิ่นก็เริ่มใหญ่แล้วจ้าเห็ดละโงกจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า อันนี้เห็ดละโงกแดงเด้อค่ะ เก็บเลยจ้ะ อัน Yenly ในอเมริกาก็คือเป็นอันชื่อเก่าก็คือสาวบุรีรัมย์เด้อพี่น้องจ๋าเปลี่ยนเป็นร้อยชื่อแล้วค่ะ <laughs> อ่า เนี่ยค่ะ เห็ด เห็ดระโงกค่ะสองดอกแรก และนี่เห็ดผึ้งข้าวของเราจ้า เห็ดผึ้งข้าวดอกสวยๆเลยจ้ะ ดอกอ่อนๆ แล้วก็นี่อีกดอกหนึ่งอยู่นี่ ดอกน้อยๆ เห็ดผึ้งข้าวจ้ะ เราก็จะเก็บเห็ดแบบเอาแบบเนื้อๆเด้อค่ะบ่ได้ตัดต่อพี่น้องจ้าก็สิหยุดไว้แล้วก็ค่อยๆไปกันเนาะพี่น้องจ้าบ่มีแอปตัดต่อเด้อค่ะ ตอนนี้มีปัญหาก็จะขออนุญาตถ่ายแล้วก็ลงเลยจ้ะ ตัวนี้เป็นเห็ดผึ้งอันเขาเรียกอ่าโพรีโพโอ้โกลเด้นโพอหย่างยังเสียก็อันนี้อย่างจำอะไรโกลเด้นโพบ่ ทองมันสีเหลืองมันจะออกส้มๆจ้ะตัวนี้ เผอิญว่าเห็ดเพิ่นกำลังออกค่ะพี่น้องจ้ะแต่ว่าก็ เนี่ยค่ะดอกเล็กๆเห็ดแม่มด เมื่อวานนี้ เออก่อนหน้านี้ก็ ตัดตัดหญ้าค่ะ อันนี้เห็ดนี่บ่เอาจ้ะ ตัดหญ้าแล้วแล่นเหยียบเห็ดเบิดจ้ะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าตอนมาถึงบ้านนั่นฝนมันก็ตกบ่ได้ตัดจ้ะตัดบ่ได้ พอเอ้านั่นอีกดอกหนึงค่ะ อ่าพอมันนั่นฝนหยุดแล้วเห็ดมันก็มาตามฝนเนาะพี่น้อง ก็เลยต้องตัดนะคะตัดแล้วก็เลยเหยียบเห็ดไปทั่วเลยจ้ะ นี่ค่ะเห็ดละโงกเมื่อวานเก็บไปสองดอกอยู่เนี่ย ก่อนหน้านี้ก็คือแล่นเหยียบไปคุ้มนึงค่ะ นี่ค่ะ ส่วนที่เหลือของเพิ่นโอ้ยเนี่ยค่ะ ขึ้นมา นี่มองเพิ่นโดนเหยียบเมื่อวาน มืองวดงวดรอบก่อนนู่นแหละค่ะจักมือใดแล้วเนาะ เออนี่อ่ะ อุ้ยนี่เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งตัวนี้ด้วยอ้าวเห็ดละโงกอยู่ด้านหลังด้วยจ้ะ แล้วก็เห็ดละโงกอยู่ตรงนี้ด้วยจ้ะ นี่หมูนี่พี่น้องจ๋าหมูนี่สวยๆเลยจ้า มื้อวานนั่งเก็บเห็ด <laughs> มื้อเช้าอาบน้ำพี่น้องจ๋า เออเห็บกัดติดแอดแปดเลยค่ะไตรักแร้ อืม เห็ดละโงกแดงที่อเมริกาจ้า ตังซานค่ะเนี่ย รถเหยียบแท้ๆเลยพี่น้อง แต่ว่าก็รอฝน ถ้าฝนขึ้นมาอีกนี่ก็จะสวยกว่านี้ อันนี้ฝนหยุดไปสองสามมื้อแล้วจ้ะ อันนี้ไว้ก่อนจ้ะ ไข่บ่เอาเด้อค่ะ ต้องให้มันแตกจังซี่ก่อน นั่งอยู่มองไปเห็นเห็ดผึ้งหวานจ้ะ เห็นแต่หัวดำๆ นี่ค่ะ นี่ เห็ดผึ้งหวาน อุ้ยสองดอก เอ๊ะ ไม่ใช่ เห็ดผึ้งหวานดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งขมดอกหนึ่ง <laughs> เนี่ยจ้ะ อ่ามีฮอยแนวกินแล้วเนี่ยฮอยเห็ดผึ้งหวานจ้ะ เจอเห็ดผึ้งเนี่ยสองดอก อุ้ยเห็ดผึ้งหวานบ่ นี่จ้ะ เห็ดผึ้งสาดสาดบ่พี่น้อง ตรงนี้แต่ก่อนออกหลายๆแต่ส่วนมากมันจะเป็นราหมด Golden Pole Golden Pole โอ้ยเห็ดผึ้งหวานโตแล้วนี่ อุ้ยนี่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 บ่เห็นเลยด้าน อืม และมีอีกดอกหนึ่ง ขอตัดขาก่อน อืม นี่ค่ะ ตรงนี้เห็ดอันนี้ออกดีดีเด้พี่น้อง เพิ่นจะออกเทละหลายดอกเนี่ยค่ะ ดอกเล็กเพิ่น เพิ่นกำลังจะออกเองจ้า อ่ะ ได้ดอกหนึ่งจ้ะ จุดแนวนี้จะเป็นหลายพี่น้อง เห็ดตัวนี้ Golden Pole นี่ ออกส้มๆ เห็ดผึ้งหวานดอกอ่อนๆจ้า เอาเลย เนี่ยจ้ะ เห็ดผึ้งขาเนยกำลังออกพี่น้องอยู่เนี่ย พูดน่ะ กำลังดอกน้อยๆอยู่นี่จ้า โอ้ยก็มันเหยียบพี่น้องอยู่ข้างหลัง นี่ค่ะนี่นี่นี่ มันออกมาอยู่พี่เนี่ย นี่ค่ะ นี่อันนี้เอาได้แล้วจ้า อุ๊ย โดนดอกเล็ก โอ้ย พี่น้อง ดอกเล็กเพิ่น อุ้ย เต็มแล้วค่ะ ดอกน้อยๆอยู่นี่นี่ เต็มเลยจ้ะ นี่ค่ะ อืม อันนี้เห็ดผึ้งขาเนยเด้อพี่น้อง ต้องแกงสดๆหรือเอาไปผัดแซ่บแซ่บพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวถ้าไปแช่แข็งแล้วเอามากินนี่บ่แซ่บแฮงพี่น้อง มันเป็นจั่งใดบ่รู้จักค่ะ แต่อย่างอื่นก็ยังดีอยู่เด้อ แต่อันนี้บ่คือเลยจ้ะ ดึงขึ้นมาพี่น้อง ตกใจ นี่ อันแต่ก่อนก็บ่เคยเก็บดอกค่ะพี่น้องจ้ะ พี่สาวเพิ่นก็บอกให้เก็บให้อยู่ แต่ก็บ่เคยเก็บจักเที่ยเด้อแต่ก่อนนี่ เห็นหลายอยู่ค่ะ เห็ดผึ้งชนิดนี้ บัดนี้ไปเห็นแต่คนไทย คนอยู่เมืองไทยเพิ่นเก็บกันค่ะ หลายค่ะ อยู่นี่มีเห็ดคล้ายๆเห็ดเมืองไทยหลายจ้ะพี่น้องจ้ะ เห็ดออกคล้ายๆกันจ้ะ อันนี้เห็ดผึ้งขาเนยจ้ะ เห็นบ่นี่ กำลังดอกตุ่มๆเลยจ้ะ โอ้โหพี่น้องโอ้เอาเอาเจอแล้วค่ะเจอแล้ว หาแนมแต่ก่อนก็แนมบ่เห็นจักเทื่อเพิ่นใจหญ้าพี่น้องมันอยู่ใต้หญ้าโอ้ อุ้ยนี่ดอกน้อยเพิ่นนี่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  นี่นี่ค่ะ ดอกน้อยเพิ่น โอ้เพิ่นอยู่ใต้หญ้าใหญ่แล้วค่อยเห็นจ้ะโอเคอยู่ เนี่ยค่ะอีกดอกนึงอยู่นี่เด้อค่ะ ดอกใหญ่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  ดอกพอดีเลยค่ะบ่เละบ่เน่าค่ะกำลัง ตากิน นี่ค่ะ สวยๆมากขอถ่ายรูปแหน่ ของสวยงาม <laughs> นี่ค่ะโอ้ยหมองใดค่ะหมองเก่านั่นแหละ <laughs> หมองเก่าล่ะค่ะเห็นบ่นี่ มุมเก่าของทุกปีเลย เบิ่งค่ะพี่น้องเฮ็ด คลิปนี้ ได้แล้วจ้าพี่น้องจ้าฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะพี่น้องจ้าอย่าเอายาวหลายเนาะเดี๋ยวเพิ่นขี้คร้านเบิ่งจ้า คลิปเฮ็ด เก็บอยู่เดินบ้านจ้า สวัสดีจ้าเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ